สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Runaway หนีไปก็ตายเปล่า มิวสิกรับบทวินค่ะ
ปลายฟ้ารับบทเป็นบุญนิสาค่ะ
อ่าเจอกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม เจอกันครั้งแรกรู้สึกว่าเขาเป็นคนสวย อันนี้เอาความรู้สึกแบบไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ได้หมดได้หมดมาเลยความรู้สึกเราเลย
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบตกใจว่า อุ๊ย ฉันกำลังจะได้มาร่วมงานกับคนที่สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเออ
โห
ใช่ ไม่ไม่เรียกอะไรหน่อยเลยเหรอ
<laughs> มันมันเขินแล้วมันเก็บทรงไง
ใช่
ส่วนหนูอ่ะพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเขินอีกอ่ะ <laughs> หนู
ห้ามห้ามห้าม <laughs> อ่ะได้ได้นิดนึง
หนูหนูชอบเขามาอยู่แล้วแบบว่ารู้จักมานานนะเห็นมานานแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงกันค่ะเนี่ยครั้งแรก
ก็คือติดตามผลงานของกันและกันอยู่แล้วแหละใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะเออแล้วพอแบบรู้ว่าต้องแบบว่ามาแบบเล่นคู่กัน
อืม
แล้วเราก็แบบว่าเอ้ยเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงตอนบอกว่าต้องมาเล่นคู่กัน
จริงๆแล้วเหมือนแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเคาะตัวนักแสดงยากพอสมควรเลยค่ะ เหมือนหลังจากที่แบบว่าคันแล้วคือสิกอะเป็นคนที่มาท้ายที่สุด
อ่า
เพราะงั้นแบบเออหนูก็ต้องมีการแบบเข้าคู่กับเปียโนด้วย แล้วก็เข้าคู่กับปลายฟ้าแล้วก็รอเคาะอีกทีนึงคือเรียกได้ว่าแบบหลายขั้นตอนมากกว่าจะแบบได้มาเจอกัน
อืม
เพราะงั้นก็เอาเป็นตอนเวิร์กช็อปแล้วกันเนาะ
ใช
รู้สึกว่าปลาย่ฟ้าเป็นคนตลกมากๆค่ะเพราะเจอครั้งแรกเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเอ้ย
ฮะ
cool ๆนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเขาเป็นคนแบบ mood maker อะทำให้บรรยากาศดูแบบสนุกใช่
จริงเหรอเราเป็นคนตลกเหรอ
พี่จริงๆเรารู้จักกันค่อนข้างนานอยู่แต่ว่าพี่อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆหนูเป็นคนตลกเพราะว่าหนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมีคนบอก
เพิ่งมีคนบอกว่าเราเป็นคนตลกเออเพราะว่าจริงๆพออยู่ในวงแล้วมีคนตลกเยอะกว่าเรา
ใช่ค่ะ ใช่เราก็เลยเงียบๆเลยติ๋มๆทีนี้ใช่
จริงเหรอ
พอพอมาอยู่กองนี้เราตลกสุด
หนูว่าเพราะคนอื่นเงียบมากกว่าหนูหรือไม่ก็แบบเขาอาจจะตลกไม่รู้ตัวก็ได้จริงๆเขาก็ตลกอะเขาขยันสร้างมีมมากเลยค่ะ
เออใช่รู้สึกเรา
ไม่เหมือนกันเป็นสีหน้าอ่ะเปียโนตลกสุดอ้าวโหวตโหวต
เออเริ่มหาคนตลกกว่าแล้วเออตกลงมีคนสวยไหมเป็นคนตลกสวยและตลกด้วยไปหมด
<laughs> ใช่ค่ะความสามารถครบ
ใช่
อ่า
รอบด้าน
ตอนนี้เราแบบว่าขั้นตอนอะไรบ้างคะเวิร์กช็อปหรือว่ามีแบบว่า read through แล้วหรืออะไรยังไงบ้างเรื่องนี้
ตอนนี้เราน่าจะต้องรอ read through หรือเปล่านะเพราะว่าแต่ว่ามีเวิร์กช็อปประมาณสามรอบได้แล้วป่ะเดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่ง
อืม เดี๋ยวมีอีกค่ะตอนนี้ก็เวิร์กช็อปไปแล้วสามรอบค่ะก่อนที่เราจะถ่าย
ใช่
pilot
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างถ่าย pilot
เฮ้ย
หนักหน่วงมาก
เอาสำหรับหนูอ่ะตอนแรกหนูอะค่อนข้างกังวลมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วยที่เราแบบว่าได้เล่นแบบเป็นตัวหลักเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็แต่พอไปเล่นจริงมันไม่ได้เครียดเหมือนที่เราคิดคือเราคิดสูงเกินไปมากอะค่ะเพราะว่าในกองบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ารักเลยบวกกับว่าหนูอะเข้ากับมิวสิกบ่อยเข้ากับเพื่อนแบบเปียโน
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวไปโลอาจจะไม่น่ารักแล้วนะกองอาจจะน่ากลัวกว่า
พี่อย่าเพิ่งคู
เฮ้ยพี่ขู่อ่ะ
เออใจแป้วแล้ว
ไม่แบบทุกคนน่ารักพี่ผู้กำกับพี่ก็เห็นเมื่อกี้พี่พี่โอ๊ตใช่ใจดีมากเลยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ relax แล้วเขาก็ใช่แล้วเขาให้คำปรึกษาตลอดแม้กระทั่งมิวสิกเองอะที่เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์แบบมากความสามารถอยู่แล้วอะแต่เขาน่ารักกับหนูมากเลยไงหนูก็เลยไม่เก่ง
อ่าเออ
เอาเขาเก่งมากเฉย
ตอนแรกไม่เขินตอนเนี้ยเขินแล้ว
เริ่มเห็นเคมีและเคมีมาแน่นอนคู่นี้
เออ
<laughs>
มาแน่นอนเออมีแบบว่าเรามิวสิกมีแนะนำอะไรไฟฟ้าไหม
จริงๆไม่ได้มีเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่านักแสดงทุกคนที่ถูกเลือกมาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถกันหมดอยู่แล้วเพราะงั้นการที่แบบได้มาร่วมงานด้วยกันหนูเลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้มารู้จักกันและกันที่เป็นแบบตัวจริงของเรามากกว่าอะค่ะอืม
อ่าจริงๆอย่างปลายฟ้าเนอะเราอะแบบเป็นคนสวยๆ cool ๆอยู่แล้วพอมารับเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าต้องมีความเท่แน่
พี่รู้ได้ไงคะ
ๆความเป็นแบบอ้าวก็เราเป็นแบบว่ามือปราบมารเอ้ยมือปราบผี
อ่า
อันนี้หมายถึงตัวละครหรือปลายฟ้า
ตัวละคร
นั่นสิหนู
เออ
ตัวละคร
กำลังเริ่มสับสนไงพี่หมายถึงบุญหรือปลายฟ้า
เออเอาไม่ด้วยความที่แบบปลายฟ้าเนี่ยก็เป็นคนเท่ๆอยู่แล้วพอมาเล่นเรื่องเนี้ยเราก็ต้องมีความแบบเท่ๆ cool ๆด้วย
อืมเอาจริงๆมันมันเหมือนจะเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างแตกต่างเลยค่ะ character ปกติหนูที่ทุกคนมองว่าเท่จริงๆหนูก็อาจจะมีความกวนแล้วก็แบบว่าเขาเรียกไงอะเหมือนลูกลิงอะค่ะแต่ว่าพอไปอยู่ในเรื่องอะมันต้องมีความสุขุมมากขึ้นแล้วก็ให้ดูน่าเชื่อถือซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูต้องทำการบ้านเพิ่มเหมือนกันนะคะ
จากนี้พี่เห็นหนูบน stage พี่ไม่มองหนูเป็นสาวเท่ๆสวยๆแล้วนะ
ทำไมเหรอคะ
เออ <laughs> เอออ่ะแล้วอย่างของมิวสิกล่ะพอมาเรื่องเนี้ย
อืมอืม
เราน่าจะต้องแบบรับบทหนักเนอะเพราะเราน่าจะเจอผีเยอะอะไรเงี้ยเอ่อยังไงบ้าง
ใช ค่ะ หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องคิวของการถ่ายมากกว่าที่เราน่าจะแบบว่ากดดันแล้วก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรแต่ก็อาจจะต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยเพราะว่าบรรยากาศในกองอ่ะมันดูไม่เครียดจนเกินไปแล้วเราเองก็ได้มีโอกาสผ่อนคลายเพราะว่าแบบเพื่อนๆอ่ะ mood maker แบบที่หนูบอกใช
เอ่ออ่ะต่างคนต่างก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าศิลปินกันมา
อืม
มีแบบว่าที่มีชวนกันไปดูไหมเพราะว่าอย่างเนี้ยเขาเพิ่งมาไปคอนเสิร์ต
อืมอืมอืม
ขึ้นคอนเสิร์ตเนาะ เขาว่าไหนเราได้ดูหรือเปล่า
หนูขอพูดหน่อยเขาไม่ค่อยยอมบอกอะไรเท่าไหร่เวลาเขาแบบว่าไปทำอะไรคือส่วนใหญ่อะ
ไม่ชวนเหรอไม่ชวนเหรอ
เออใช่แต่หนูอะจะดูอยู่บ่อยๆแบบดู fancam เขาอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยบอกเขาหนูเพิ่งบอกวันนี้เนี่ยแหละว่าหนูดู
เออใช
ดู
่
fancam เขา
fancam ก็แสดงว่าดูเขาคนเดียวนะมันเราไม่ดูคนอื่นเลยนะเออ
โอ้จริงด้วยคำว่าแฟนแคมแปลว่าดูคนเดียวนะ
เออ
มันก็ดูรวมๆ
ยังไงซิ
อ่าอ่า
ไงคือเรา support ทั้งวงแต่ว่าเป็นเพราะว่าปลายฟ้าแบบเราได้เจอเขาแล้วเราได้รู้จักเขาแล้วใช่เราก็เลยแบบว่าอยากดูเขาใน
แบบโฟกัสไปฟ้า
part อีกอันหนึ่งด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง จากที่ไปดู
เก่ง
fancam เขามาแล้ว
เก่งคือหนูเคยแบบว่าสัมภาษณ์เขาว่าหนูอยากรู้ใช่ไหมว่าแบบเอ้ยปกติแล้วถนัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออปลายฟ้าก็ถึงจะยอมบอกว่าแบบว่าชอบเต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยไปดูโอ้นี่มัน
อืม
main dance จริงด้วย
เออเวนแดนด้วยเห็นภาพวงดาบเขาหรือยัง
เห็นแล้วแน่นอน
เดี๋ยวหนูจะใช้ท่านั้นแหละปราบผีพี่
เออ
อุ๊ยเอางั้นเลยเหรอ
ถ้าพ่วงกลับให้นะหนูไม่ให้หรอก
เราไม่อยู่ใกล้เรานะ
แสดงว่าเราอะต้องเป็นคนแบบเป็นฝ่ายเข้าหาใช่ไหมเป็นฝ่ายแบบว่าคอยให้เขาเปิดใจเหรอยังไงซิมี
ไม่จริงๆแล้วปลายฟ้าเป็นคนเปิดใจแบบช่วยให้หนูมากกว่าเพราะหนูเป็นคนแบบค่อนข้าง introvert คิดว่าไงอ่ะ
อืมหมายถึงชีวิตจริงใช่ไหมคะ
เออเออ
คือหนูอ่ะรู้ว่าเขาอะเป็นคนดีหนูรู้แค่นั้นแล้วหนูรู้ว่าเขาแค่ไม่ค่อยกล้าคุยจริงๆหนูก็ไม่กล้าคุยแต่ถ้า
อืมอืม
ถ้าเราอ่ะเจอคนที่แบบอะไรมากกว่าเราอ่ะเราต้องเป็นคนเริ่มก่อนเราก็เลยคุยเพราะหนูอยากคุยด้วย
ใช่ใช
ใช่
่
ก็คือตอนนี้ก็เริ่มแบบคุยกันหลายเรื่องเริ่มรู้เรื่อง กันและกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเขามากกว่านี้ไหม
หนูรู้สึกว่าหนูยังมีเวลาเยอะให้รู้จักเขาก็เดี๋ยวค่อยๆใช้เวลา
เออนี่คือวางแผนไว้แล้วนะเออวางแผนไว้นะวางแผนให้อีกฝ่ายเปิดใจ
อ่ามันต้องแบบว่าเข้าหากันทั้งสองฝ่าย
แล้วปลายฟ้าล่ะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนี้จะบอกเขาไหมมีงงมีงานอะไรเงี้ยจะชวนไหม
โอ้ยบอกแน่นอนเดี๋ยวหนูชวนทุกงานเลยไม่ไปจะงอนเลย
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวหาบัตรมาให้เลย
ก็คือบอก
เออ
บอกนะแต่บอกว่าเดี๋ยวไปซ้อมเย็นนี้อะไรเงี้ย
<laughs>
ขอบคุณนะ
ถ้าเขาไปดูต้องให้เขาเตรียมป้ายไฟเตรียมอะไรไปเชียร์เปล่า
อุ้ยมันมันจะดีเหรอคะมันจะดีนะ
ชอบกินอะไรเปล่า
ไม่เดี๋ยวต่อไปได้ดูแฟนแคมดูจากของ
เออดูจากมิวสิกแล้ว
เออเนาะต่อจากนี้หนูรอดูของเขาอย่างเดียวแล้ว
เป็นบ้านเบส
บ้านเบรบ้านเบรก็มา
ปลายฟ้า
อ่ะเตรียมตัวการเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ของเราสองคนทำอะไรบ้าง
อืม
น่าจะต้องมีแบบเพราะว่ามันเป็นแบบ Runaway
อืม
เขาไม่ให้เราอยู่นิ่งๆแน่ๆ
อืม
แน่นอนแต่หนีไปก็ตายเปล่า
ไปก็ตายเปล่าเออชื่อเรื่องมันมันมันดูไม่มีทางรอดให้เราเลยอ่ะ
จริง คือรอดไม่รอดไม่รู้แต่วิ่งไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะวิ่ง
แต่ตอนนี้เราเริ่มซ้อมวิ่งยัง
อุ๊ย
หนูซ้อมหลายอย่างมากเลยอะค่ะนอกจากวิ่งด้วยซ้ำเพราะว่า
แต่เราเต้นแรงขนาดนี้พี่ว่าเราแข็งแรงอยู่แล้ว
หนูว่าเราไปซ้อมสวดมนต์ดีกว่า
นี่
ซ้อมบทคาถา
อ่าอืมจริง
อ่า อ่ะของมิวสิกเตรียมอะไรบ้าง
คิดว่าคิดว่าช่วงช่วงที่กังวลอันแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้ากันเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแบบมันเป็นครั้งแรกหมดเลยทั้งแบบสามคนเลยที่แบบได้มาเจอกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดสนิทกันได้มากกว่านี้น่าจะแบบว่าดี
อืม
ไม่คือไม่ต้องเตรียมเรื่องอื่นเลยเตรียมมาเจอทุกคน
ใช่ก็คือกะเอาสนุกแล้วจังหวะนี้ใช่
กลับมาสู่ อ่าของปลายฟ้าลูกหนูเตรียมอะไรบ้างที่จะมารับบทเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นพ่อครูเนอะเรื่องนี้
อืม คือเอ่อถ้าเกิดเป็นใน part การแสดงอะค่ะอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าใหม่มากหนูรู้สึกว่าหนูอะต้องจูนสมองตัวเองก่อนเลยแบบว่าบางทีเราอาจจะรับท่าไวหรืออะไรไวแต่ว่าในเรื่องของบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะยากนิดนึงก็ต้องแบบว่าทบทวนกับตัวเองเยอะๆแล้วก็ทำทำการบ้านกับตัวละครค่ะเพราะว่าตัวละครของทั้งหนูมิวสิกมันจะมีไม่ใช่แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งอดีตชาติแล้วก็เป็นตัวเราปัจจุบัน แล้วเดี๋ยวมีตอนที่แบบโดนอะไรครอบงำอีกอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าต้องเล่นให้ขาดอะค่ะ
มากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แค่เรื่องแบบมาบทนำเรื่องแรกนี่คือโอ้โหบาสูงมาก
ชอบมากเลยค่ะอะไรที่ท้าทายเพราะว่าเราก็จะท้าทายตัวเองไปด้วยอีกขั้นหนึ่ง
อ่ะพอพี่ถามเผื่อมิวสิกเลยหลังจากนี้มิสมีงานอะไรอีกบ้างคะเดี๋ยวมิวสิ
อืม
<laughs> อุ๊ย
ก เตรียมตัว
ล่าสุดเลยเหรอพรุ่งนี้อืมใช่พรุ่งนี้เลย
พูดจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวจะมีไป school tour Random Dance ถ้าเธอไปฉันยินดีมากขึ้นรถไปด้วยกันเลยก็ได้
ว้า
ถึงว่า
ว
school tour
ไปคันเดียวกัน ไป
school tour
แล้วไม่รู้สึกว่าเราไปอยู่ใน school แล้วมันจะแปลกบ้างเหรอ
อุ๊ยโหแรงมากเลยอ่ะเฮ้ยจริงๆจบจากโรงเรียนมานานอยู่พอสมควร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไปงานอีเวนต์ใหญ่ไงเพราะว่าจะได้มีแฟนแขก
อืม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 
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามิวสิกตามไปสกูทูเราอาจจะได้เห็น behind the scene
หุย
ใช่ป่ะ
นี่ก็ behind อยู่นะ
เออจริงด้วย
ตอนนี้ก็ behind อยู่
อ่ะแล้วมีอะไรที่แบบเขารออีเวนต์ใหญ่เราด้วย
เออ
เออจะมีอะไรอีกบ้าง
ใช่ยังบอกไม่ได้ค่ะ ต้องรอติดตามที่ Wiz Official นะคะ
เก่งมากค่ะ
<laughs>
เก่งมาก
นี่ถามเผื่อแล้วนะครั้งหน้าเราต้องเห็น
ใช่ ไม่เดี๋ยวหนูไปติดตาม
แถวหน้านะ
แอบคาดหวัง
ที่ไหนนะ Wiz Official
Wiz Official
เป็น guest หรือเปล่าเออเป็น guest ก็ดีนะ
วิ
เลยนะ
เออมีชวน guest ยัง
Guest วี ไอ พี แฟนแคมอะไรอย่างเงี้ย
เป็น guest เป็น
เป็นไม่ได้บอกว่า
guest เออ
เดี๋ยวต่อไปนี้หนูจะเอามิวสิกไปซ้อมเต้นด้วยทุกวัน
ซ้อมเต้นเหรอ นี่ไงจีบเอาสิคะ
<laughs> เอ้ยจีบเอาสิคะ
เออ
เขาเต้นได้ด้วยนะ
เรา เราอยากท่าไหนดีเพลงไหนดี
อุ้ยจริงๆเราชอบชอบแต่ว่ามันต้องมีแบบ
เราอยากสอนเพลงไหนให้เขา
ฮอปเหรอ
ถ้ามันยากอะชอบ
ชอบชอบ
ชอบชอบใช่
ชอบชอบ
เธอเพลงเขายากทุกท่าท่าท่ายากทุกเพ่ลง
ใช แต่ว่าจีบเอาสิคะนี่ติดหูทั้งวันเลยนะคะ
อ่า
ใช่
เลือกฟังเพลงด้วยนะคะ
อ่า
เลือกฟังถูกเพลงด้วยนะคะ
แน่นอน
เออเอาฝากให้แบบติดตามเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเคเลยค่ะงั้นก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะคะ Runaway หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ ก็น่าจะ on เป็นช่วงปลายปีใช่ทางช่องสามนะคะ
ปลายปี
ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ติดตามทางช่อง Glow Entertainment ก็จะมีเป็น YouTube แล้วก็มี X แล้วก็ทางช่อง Instagram ค่ะขอฝากด้วยนะค
อืมค่ะ
โซเชียลทั้งหลายไฟฟ้าเสริมไหมคะ
ะ
ฝากอะไรอะคะ
ฝากวิชก็ได้ค่ะ
อ๋อ
หรือฝากคู่เราก็ได้ค่ะ
หนูหนูขอฝากซีรีส์ก่อนดีกว่าค่ะ ก็ Runaway หนีไปก็ตายเปล่านะคะ พวกเราตั้งใจกันมากๆ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ รอบเลย เพราะว่า อืม ทุกคนก็ใหม่เยอะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าความใหม่นี้มันก็คือความสดใหม่ ที่หลาย ๆ คนรอคอยรอดูลุ้นระทึกน่าตื่นตาตื่นใจสุด ๆ ค่ะ แล้วก็ขอฝากช่องซีรีส์ Runaway ด้วยนะคะ Runaway หนีไปก็ตายเปล่า มีทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Instagram ค่ะ หนูหนูขอฝากอีกนิดนึงนะ หนูขอฝากวงหนูด้วย Wiz Official หนูมาจาก Wiz ค่ะ <laughs> หนูมากอบกู้แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ